สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Milwaukee อีกแล้วนะครับ ก็ ผมได้ไปจัดไอ้เจ้านี่มาครับ นี่ เป็นดอก สว่านนะครับ แบบ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ เป็นฐานเป็นหกเหลี่ยมนะ เดี๋ยวเปิดไงวะ แบบนี้ลืม นะครับ ข้อดีของดอกตัวนี้คือนะครับ มันเป็นดอกแบบอเนกประสงค์ครับ มันสามารถนี่เจาะเหล็กนะครับ เจาะไม้ นะครับได้ แล้วก็เจาะพวกอิฐเหรอเนี่ย มันเป็นอเนกประสงค์นะพลาสติกได้หมดทุกอย่างเจาะแม่งได้หมดอะนั่นแหละ นะครับ ดอกมันจะชุบสีขาวมานะครับ นี่ชุบสีขาวมา เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ต้องดึงขึ้นดีกว่า ผมดึงขึ้น มันดอก นะครับ เขาก็จะมีเบอร์ให้ 4 5 5 6 แล้วก็ 6 8 9 เอ้ย 6 8 10 12 นะครับ ชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีแบบ เป็นหกเหลี่ยมจับนะครับ แล้วก็มี เบอร์อยู่นะครับ สีขาวทาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสครับ เวลาเจาะมันก็ต้อง เลอะเทอะอยู่แล้วนะครับ สี มันก็ต้องหายไปนะครับ มันไม่ได้อยู่แบบ อยู่ตลอด ก็ดึงขึ้นได้นะ เวลาเราจะใช้จะเก็บง่ายนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นแบบเป็นดอกรวมเนาะ เป็นดอกรวม ใครไม่อยากพกดอกสว่านเยอะๆนะครับ ก็ นี่ มันก็เป็นดอกรวม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันไม่หายครับ มันเป็นกล่องนะ ไม่ต้องไปแบบคุ้ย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 หานะครับ เวลาใช้ก็ใช้ง่าย นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้เจาะปูนเป็นหลักนะครับ เจาะเหล็กเจาะไม้เป็นหลักเลยนะครับ นี่ผมแนะนำเลย นี่ดอกไทเทเนียมนะครับ แบบนี้เลย คมมากดีมากนะครับ ก็ซื้อ ของมิวนี่แหละครับ ก็ น่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1/8 ผมใส่ไว้ นะครับ เผื่อ คือมันว่าง4ช่องพอดีไง ผมก็เลยเอามาเติมนะ ผมซื้อมาหลาย ชุดอยู่ นะครับ ก็เอามาใส่ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เอามาเก็บได้ อันนี้ผมยังไม่ดันนะ มันคม ดอกสว่านมันคม มันจะบาดนิ้วเอานะครับ ก็ใส่เข้าไปมันก็พอดีอะครับ 4แท่งพอดีเลยมันว่าง นะครับ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน มีมือเดียวไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวบาดเจ็บ ก็ตัวนี้จะเป็น 1/4 นะ นี่ดอก มันดอกแบบไทเทเนียม นะครับ แล้วก็จับแบบหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ได้ทั้งสว่านแล้วก็ Impact Driver นะครับ ก็ ถือว่าดีครับ ลองซื้อมาเจาะดูนะครับ ใช้ดีไม่ดียังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ แต่อันนี้มันดูแบบอเนกประสงค์ไงเนี่ย นะครับ ไม้ อิฐนะครับ แล้วก็เหล็กอะไรคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะครับ ลองดู นะครับ อ๋อ ก็เขาบอกว่ามาเจาะพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้ อ๋อ แต่ห้ามเจาะอันนี้ อันนี้ อันนี้ เวรกรรม <laughs> นะครับ ก็ลองดูแล้วกันผมก็ ยังไม่ได้ลองอะนะเพิ่งจะซื้อมา เดี๋ยวก็ลองครับว่ากันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ครอบคลุมแหละครับ เจาะ ผมก็ไม่ได้เจาะอะไรมากนะ พวกอย่างนี้ก็พวก อิฐบล็อกกำแพงนะครับ ทั่วไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ใคร สนใจก็ไปลองซื้อดูนะครับ มันไม่ต้องพกเยอะนะ มันเจาะได้หลายอย่างเห็นปะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ